สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของความรักล้วนๆค่ะ เราจะมาเจาะเฉพาะเรื่องของความรักอย่างเดียวเลยนะคะ คิวนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูค่ะ ชาวธนูท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องกันนะคะ สมัยขออธิบายสักนิดนึงนะว่าการดูดวงในเรื่องของความรักนั้นจะแบ่งกลุ่มคนออกเป็น2กลุ่มด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนโสดแล้วก็กลุ่มคนมีคู่นะคะ กลุ่มคนโสดนั่นก็หมายถึงคนที่โสดสนิท คนที่กำลังจะไปจีบใคร หรือกำลังมีคนเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุย หรืออาจจะหมายถึงคนที่มีคนคุยอยู่แล้ว มีคนที่กำลังศึกษาดูใจกัน มีคนที่กำลังเรียนรู้กันอยู่ อันนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในกลุ่มของคนโสดนะ เพราะว่ายังไม่ได้มีการ ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันค่ะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือคนมีคู่อันนี้ไม่ยากค่ะ นั่นก็หมายถึงคนที่เป็นแฟนเป็นคนรักกันอยู่แล้วนะคะ รวมถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ว่าในเรื่องราวความรักในเดือนมีนาคมนี้จะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูคะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มคนโสดนะ คนโสดชาวลัคนาราศีธนูรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณแฮปปี้คุณหลั่นล้ามากเลยนะ คุณจะใช้เวลาส่วนมากอยู่กับการเจอเพื่อนกับการออกไปเจอสังคม อยู่กับครอบครัวหรือบางทีก็ไปทำในกิจกรรมที่ตัวเองชอบซะมากกว่านะคะ และธนูบางคนก็หันกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย การแต่งหน้าการทำผมเสื้อผ้าต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะมีการดูแลตัวเองมากขึ้น คือไม่อยากจะให้ตัวเองดูโทรมดูแย่ประมาณนั้นนะ อันนี้คือคนโสดชาวลัคนาราศีธนูค่ะ แต่ถามว่าในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มคุยกับใครไหม มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาไหมนะคะ จะต้องตอบเลยว่ามีค่ะ และคนคนนั้นอาจจะมาจากการแนะนำของเพื่อน อาจจะมาจากการแนะนำของคนรู้จักของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนไกลตัวคุณเลยนะ แม้ว่าอาจจะอยู่ไกลกัน อาจจะอยู่ต่างจังหวัด คนละจังหวัดแต่เป็นคนที่คุณเคยรู้จักอยู่แล้วนั่นเองค่ะ มีเกณฑ์เป็นไปได้เลยนะ อย่างที่บอกไปว่าอาจจะมีเพื่อนหรือคนรู้จัก แนะนำให้คุณกับคนนี้ได้เข้ามาสานสัมพันธ์กันเป็นไปได้นะคะสมายอยากจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าคนโสดชาวลัคนาราศีธนูคะคุณอย่าเพิ่งปิดกั้นตัวเองนะเพราะว่าในเดือนนี้เหมือนกับชาวธนูตั้งการ์ดตั้งกำแพงไว้อะค่ะว่าเดือนนี้ฉันยังไม่อยากยุ่งกับความรักเลยยังไม่อยากสนใจเรื่องความรักขอดูแลตัวเองขอโฟกัสกับตัวเองขอเวลาในการทำงานขอเวลาในการหาเงินก่อนประมาณนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะสมายอยากฝากบอกคนโสดชาวลัคนาราศีธนูนะว่าไม่อยากจะให้ปิดกั้นตัวเองมากจนเกินไปนะคะเริ่มจากการเป็นเพื่อนเริ่มจากการคุยกันทำความรู้จักไปก่อนก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะคะส่วนคนโสดชาวลัคนาราศีธนูที่มีคนคุยมีคนที่กำลังศึกษาดูใจกันอยู่แล้วนะคะในช่วงเดือนมีนาคมนี้เนี่ยรู้สึกว่า ค่อนข้างที่จะมีความสับสนค่อนข้างที่จะมีความกังวลอยู่ในความสัมพันธ์นะคะเหมือนกับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ๆก็เงียบหายไปทีแรกเนี่ยก็เข้ามาคุยนะคะมีความสัมพันธ์มีปฏิสัมพันธ์กันดีนะคะมี feedback มีการตอบรับค่อนข้างดีแต่พอคุยไปคุยมาสักพักหนึ่งมันเริ่มมีการถอยห่างความสัมพันธ์มันเริ่มมีการช้าลงประมาณนี้นะคะตรงนี้เนี่ยอยากจะบอกเลยว่าที่ผ่านมาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนแล้วคุณก็มารู้สึกได้ในช่วงนี้ซึ่งเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะอยากจะบอกชาวลัคนาราศีธนูค่ะว่าคนที่กำลังศึกษาดูใจกับคุณอยู่นะตอนนี้คุณเองต้องทำใจคุณเองต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะเพราะเกรงว่ามันจะไม่ work นะคะมันมีเรื่องของความไม่สม่ำเสมอเกิดขึ้นมันเหมือนกับมีความลับมันเหมือนกับความสัมพันธ์มันช้าลงเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่คุณยังรับรู้ไม่หมดเป็นไปได้นะคะอยากจะฝากบอกชาวลัคนาราศีธนูนะหรืออาจจะเป็นธนูเองที่ช้าลงคือมันเป็นไปได้เลยนะคืออยากจะฝากบอกไว้อย่างนี้ค่ะว่าในการคุยกันในการศึกษาดูใจกันครั้งนี้จะต้องเผื่อใจไว้หน่อยอย่าเพิ่งให้ใจไปเต็มร้อยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถเกิดขึ้นได้มีการเปลี่ยนผันมีการพลิกแพลงเกิดขึ้นได้หมดค่ะจิตใจของคนเราเนี่ยอ่อนไหวง่ายมากๆเลยนะต่อมาเรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งค่ะนั่นก็คือกลุ่มของคนมีคู่นั่นเองนะคะคนมีคู่ชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีการช่วยเหลือ support กันดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องการเงินเรื่องส่วนตัวต่างๆนะคะคุณและคู่ของคุณคุณและคนรักของคุณค่อนข้างที่จะช่วยเหลือเกื้อหนุนกันเป็นอย่างดีค่ะอยากจะบอกเลยว่าในเดือนนี้ค่อนข้าง happy นะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูไม่ว่าคุณจะติดขัดเรื่องใดคุณก็ได้แฟนมาช่วยหรือแฟนคุณติดขัดเรื่องใดตัวคุณเองก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วย พร้อมที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาอุดรอยรั่วนะคะ support ในจุดนั้นเป็นอย่างดีค่ะในเดือนนี้มีเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะอาจจะมี plan ได้เดินทางนะไม่ว่าจะได้นัดกันไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะหรือว่ามีการนัดเจอกันสำหรับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูแล้วอยู่คนละที่กับคนรักนะคะอาจจะมีเกณฑ์ได้นัดเจอกันคนละครึ่งทางหรือว่านัดไปเจอกับสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะคะค่อนข้าง happy นะมีเกณฑ์ได้ใช้เวลาร่วมกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแต่ข้อที่จะต้องระมัดระวังสักนิดนึงนะคะนั่นก็คือเรื่องของ เงินเงินทองทองนะคะตรงนี้คนมีคู่ชาวลัคนาราศีธนูเรื่องที่จะเป็นปัญหาของคุณในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยสมัยมองว่าเป็นเรื่องของการเงินค่ะจะไม่ใช่เรื่องของมือที่3จะไม่ใช่เรื่องของบุคคลอื่นนะคะแต่เป็นเรื่องของการ นิสัยการใช้เงินการเก็บเงินการออมเงินหรือว่าเรื่องของเงินที่แบบเอาไปใช้แล้วไม่มีการบอกกล่าวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะคะต้องพยายามจัดการต้องพยายามวางแผนและคุยกันให้ดีด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะอยากจะบอกเลยค่ะว่าในเดือนนี้ค่อนข้างโอเคมากๆนะถ้าใครที่มีลูกมีบุตรแล้วนะคะในช่วงเดือนนี้บุตรและลูกจะนำความภาคภูมิใจมาสู่คุณและครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะเขาโตขึ้นเขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นหรือว่าเขาอาจจะได้รับรางวัลอะไรจากทางโรงเรียนก็เป็นไปได้นะคะทำให้คุณชื่นอกชื่นใจแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวนั้นมีความอบอุ่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับเรื่องราวความรักของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมีนาคมนี้นะก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านประสบพบเจอกับความรักที่ดีนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ